สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel ผู้ใดผ่านผานกเค้าต้องตะลึงในความงามพี่น้องเป็นหน้าผาที่สูงใหญ่โดดเด่น เหมือนกับว่าเป็นด่านที่จะออกจากจังหวัดเลยแล้วสนี่นะ ข้ามไปสู่จังหวัดขอนแก่นพอพี่น้องทุยใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่อุบัติใหญ่อุบัติโหลพี่น้อง ลักษณะเหมือนนกเขาพะนะวะสุมเจ้าว่าคือนกเขาบ่พี่น้อง เพิ่นว่าแต่ก่อนแต่กี้นั้นมันมีหินแหลมๆงอกมานำลิบัดนี้ มัน หลุดลงติหรือซะใด <laughs> ได้ยินแต่เขาว่าซะนั้น เนี่ย ไกลไปไกลมานะคนจะต้องเช็คอินตรงจุดนี้เป็นจุดที่ตะลึงมาก ตะลึงตะลึงตึงตึง ภูเขาติดถนนเลยครับ งามบ่พี่น้องงามบ่ โอ้ยค่อยจะอ่อนค่อยจะอ่อนดินดอนตอนย้ายจังหวัดเลยมางามคักแท้มางามคักแท้ <laughs> ค่อยต้องห้ามหมองจอดพี่น้องค่อยต้องห้ามหมองจอดชมวิวพี่น้อง งาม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  หลังจากเขาแวเข้ามาชมวิวพี่น้องเอากลับ กลับเข้าสู่ถนนมะลิวัลย์เหมือนเดิมพี่น้อง ชมวิวเบื้องถนนถึงถนนก็ได้แวเข้ามามองนี่ก็ได้ นี่แวแวเข้ามาแล้วก็ขับกลับเข้ามาถนนไงเบื้องวิวผานกเค้าคือเก่าพี่น้องโอ้ยภูเขาน้อยบักใหญ่บักตี งามคักงามแน่อีพออีแม่ค่อยเอ่ยผานกเค้าบัดเนี้ย บัดนี้นี่ข้ามแม่น้ำพองไปก็สิเป็นเขตจังหวัดขอนแก่นแลนแลนดิบัดเนี้ยหน่วยผานกเค้านี่ ถ้าข้ามแม่น้ำพองไปนี่เป็นเขตจังหวัดขอนแก่นหน่วยผานกเค้านี่คันสิเบิงตามแม่น้ำนี่อยู่เขตจังหวัดขอนแก่นแต่คันไปลากตามแผนที่ไปเบิงในแผนที่เด้อไปเบิงใน Google Map เด้อ ภูเขานี้มันสิปันเครื่องมันสิเสี้ยว เสี้ยวปันเครื่องกันดิประมาณว่าหน่วยผานกเค้านี่สิปันแดนกันระหว่างจังหวัดเลยกับจังหวัดขอนแก่นนี่นะแต่คันสิไล่ตามแม่น้ำนี่ มันอยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นแต่ว่า เขตจังหวัดเลยก็สิเซี่ยวไปเอายอดภูเขาอยู่เสียนะนะ เนี่ยอันนี้ก็ถนนมะลิวัลย์บัดเนี้ยเอาสิก็สิเข้าสู่เขตจังหวัดขอนแก่นแล้วบัดเนี้ย ไปแล้วเด้อศิลาพี่ลาน้องแล้วเด้อผู้ใดไกลไปไกลมาทางจังหวัดขอนแก่นถนนมะลิวัลย์นี้นะอย่าลืมแวะเช็คอินเด้อผานกเค้างามเด่นเป็นตนะกันตระงานอยู่ในเขตอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยฮะแนวสวัสดีครับสวัสดีครับ